หน่อไม้เผา หน่อไม้ฮองเนาะจ้ะที่ไปหามา มันไหม้ เผาโดนโพดกะ ปาดออกเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ไปหามาหน่อไม้หลายหลายจ้ะแต่ว่า ไปมากอะ เมื่อยหลายเติบเนาะ เพราะว่ามันเป็นลำหอง นาก็อยู่ติดติดกัน มันเป็นลำร่องลำหอง ลำหองก็คือ มันเป็นลำธารธรรมชาติอะค่ะลำน้ำธรรมชาติ เป็นคลองสายเล็กๆเนาะ เป็นคลองน้ำสายเล็กๆ มันก็จะเล็กกว่าลำห้วย บ้านนอกภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าลำหองนะคะ ลำน้ำสายเล็กๆ อยู่ตามท้องไร่ท้องนาของบ้านเรานี่ค่ะ แกะออกเลยใครนี้ก็ เฉือนปลายเขานิดหน่อย ก็จะแกะออกได้ง่าย นี่ติดดำๆอย่างนี้เดี๋ยวเราก็จะไปล้างนะจ๊ะ อุ้ย เผาไหม้เกินไปนะคะนี่ ปาดออก เผาไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามาเคี่ยน เคี่ยนแล้วก็ไปต้ม ถ้าผู้ใดสิเก็บเป็นถนอมอาหารต้มแล้วก็เก็บใส่ในตู้เย็นไว้ได้โดนเด้อจ้ะ เก็บใส่ช่องฟรีซไปเลย ก็ได้เป็นปีคือกันเนาะจ้ะเนาะ เคี่ยนก็คือการทำหน่อไม้เนี่ยให้เป็นเส้นนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างแล้วก็มาเคี่ยนกันนะจ๊ะ มันก็จะคล้ายๆแบบเวลากินอารมณ์ก็จะคล้ายๆกับหน่อไม้ปี๊บ แต่มันยังไม่เปรี้ยวนะคะ นี่ เหมือนหน่อไม้ปี๊บหน่อไม้นึ่ง แต่มันจะไม่เปรี้ยว ก็คือการที่ คือถ้าหน้าหน่อไม้อ่ะ ทางภาคอีสานเขาทำแบบเนี้ย หน่อไม้อ่ะ เอาไว้ซุป เอาไว้แกงนะคะ ถ้าการเผา นี่หน่อใหญ่ๆเลยที่ไปหามาวันนั้น เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างนะคะ ที่เป็นไอเนี้ยดำๆที่ถูกเผาเนี่ยออกไปนะคะ แล้วก็จะเอามาทำเป็นเส้น การทำเป็นเส้น หน่อไม้ที่ทำเป็นเส้นเนี่ยไม่รู้ว่าอีสานบ้านอื่นเขาจะเรียกเหมือนกันหรือเปล่า แต่บ้านข่อยเอิ่นว่า หน่อไม้เคี่ยนนะคะ หรือว่าเคี่ยนหน่อไม้นะคะ ก็คือทำให้มันเป็นเส้นนะคะ คือการเคี่ยนหน่อไม้ เดี๋ยวเราไปล้างก่อนแล้วจะมาทำให้ดูนะจ๊ะ ก็คือการเอาไปล้าง ล้างออกให้หมดนะจ๊ะ เคี่ยนหน่อไม้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อเคี่ยนหน่อไม้ บ้านเฮาเอิ้นเคี่ยนแม่นบ่ก็คือซ่อมนะคะ เอามาขูดแบบนี้หน่อไม้ปี๊บก็ทำลักษณะเดียวกันแบบนี้นะคะ ใครที่อยู่ในเมืองเนาะ ไม่ได้มีหน่อไม้สดกินแบบนี้นะคะไม่ได้มีการเผาหน่อไม้แบบนี้เขาก็จะใช้หน่อไม้ปี๊บนะคะ โดยส่วนใหญ่ที่เราไปกินอยู่ตามร้านอาหารอีสานนะคะ เราสั่งซุปหน่อไม้ก็จะเป็นหน่อไม้ปี๊บนะคะก็ทำลักษณะเดียวกันแบบนี้ ถ้าไม่ต้องการเส้นให้มันยาวมากนะจ๊ะแล้วก็เท่านี้เราก็ตัดแต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องการเส้นยาวแล้วก็เอาทั้งนี้เลยค่ะทั้งหน่อเลยขูดทั้งหน่อนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะอยู่บ้านนอกบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ ก็หากินได้ง่ายๆหากินนำไร่นำนา นำฮั้วนำสวนเนาะจ้ะเนาะ ปลูกผักปลูกหญ้า ถ้าหน้าฝนน่ะ โอ้ยบ่อึดแต่แนวกินจ้ะพี่น้องจักกบจักเขียดจักปลาจักหน่อไม้ ผักนางอ่างหญ้าเกิดเต็มฮั้วเต็มสวนเต็มนาเด้อจ้ะ ยามนาก็มีผักกะแยง แต่ว่า ส่วนตัวนี่ <laughs> บ่ถูกกับกลิ่นผักขะแยงเด้อค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นว่าแกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยงแม่นบ่ แต่บ้านข้อยนี่บ่ค่อยถูกมีพ่อกินผักขะแยงคนเดียวจ้ะ นอกนั้นก็บ่กินแม่ก็บ่กิน น้องก็บ่กินมีแต่พ่อกินกับพ่อใหญ่ นี่จ้ะ ก็บีออกเป็นเส้นไม่ต้องใช้มีดตัดเลย นี่จ้ะก็เป็นเส้นเห็นบ่ ทำให้ดูอีกหน่อหนึ่งเด้อจ้ะ เอาหน่อใดดี เอาหน่อนี้หน่อใหญ่ๆเนาะทำให้ดูอีกหน่อหนึ่งเด้อ นี่ขูดยาวๆแบบนี้เลยก็ได้วางไว้แล้วก็เอามือนี้จับไว้นะคะ ก็ขูดไปเลยยาวๆถ้าเราอยากจะได้เส้นยาวๆแล้วแต่เรานะคะจะเอาเส้นยาวเส้นสั้นถ้าไม่ต้องการเส้นยาวก็ตัดครึ่งก็ได้ หน่อไม้ปี๊บก็ทำลักษณะเดียวกันแบบนี้นะคะ โดยส่วนใหญ่เท่าที่รู้มาหน่อไม้ปี๊บเนี่ย มันจะเป็นหน่อไม้ไร่เนาะ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นหน่อไม้ มันเป็นหน่อไม้ฮองอ่ะจ้ะพี่น้องจักสิเว้าว่าจั่งใด มันเป็นหน่อไม้ที่เกิดตามธรรมชาติ เนาะ เนื้อมันก็ ไผ่จักว่าเป็นไผ่พันธุ์อะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันไม่ใช่กิมซุงซางหม่นหรือว่าไผ่ลวกไผ่ตรงไม่ใช่แน่นอน มันเป็นไผ่โบราณที่มีมา นานแล้วนะคะ ปู่ย่าตาทวดก็ สมัยก่อนก็มีไผ่รุ่นนี้แหละ หน่อไม้ตามภาคอีสานก็จะมีแค่ หน่อไม้ หยังนอเพิ่นว่าแม่เพิ่นเอิ้นหน่อโจดหน่อโจดมันก็คือหน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่ที่อยู่น้ำพุน้ำเขาอะค่ะ ที่บ้านสมัยก่อนจะมีสองแบบก็คือ หน่อโจดเนี่ยจะอยู่ตามนาโคก นาโคกนาดอน แต่ถ้าหน่อไม้อันเนี้ย จะอยู่ตามลำร่องลำห้วยนะคะ ลำน้ำเล็กๆ ที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนาของเรา ก็มันมีมาหลายสมัยหลายยุคแล้วอ่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าหน่อไม้พันธุ์อะไรนะคะ แต่มันเป็นไม้โบราณ ไผ่โบราณ ที่อยู่กับคู่กับ อีสานบ้านเฮามานานแล้วนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วมาดูขั้นตอนการที่เราจะเอาไปต้มนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับมาดูการต้มค่ะ คือต้มเสร็จแล้วก็เก็บเข้าช่องฟรีซไปเลยนะคะ เก็บได้เป็นปีนะจ๊ะ แล้วก็ ถ้าใครจะเอาไปทำหน่อไม้ซุปหรือว่าแกงหน่อไม้เนี่ย ก็คือต้มเสร็จแล้วก็เอาน้ำย่านางก็ทำการแกงได้ปกติเลยเหมือนหน่อไม้สดเลยนะคะ เราก็ใส่น้ำพอท่วมนะคะ นี่เห็นไหมกดลงก็พอท่วมนะคะ แล้วก็ต้ม ต้มไปแล้วแต่ความขมของหน่อไม้นะคะ ครึ่งชั่วโมงถึง50นาทีหรือ1ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่ว่า ลองชิมดูว่าถ้าหน่อไม้มันหายขมแล้วอ่ะ ก็แสดงว่าใช้ได้นะคะ ต้มไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ลองชิมดู ถ้าหน่อไม้หายขมก็ถือว่าใช้ได้แล้วโอเคนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันยังขมอยู่ก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ จะชิมดูหน่อยนะคะว่าหน่อไม้เนี่ยมันจืดหรือยังนะคะ โอเค จืดแล้วไม่ขมแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟได้เลย รอให้เย็นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปั้นน้ำนะคะ บีบน้ำออก แล้วก็ไปใส่ในช่องฟรีซไว้ เก็บไว้กินได้นานเป็นปีนะคะ หรือว่าใครจะเอาไปแกง เอาไปทำซุปต่อก็ได้เลยตามสบายนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยววันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะจ๊ะ นี่หน่อไม้ร้อนๆเลย ใครจะเก็บ ใครจะแกง ใครจะไปซุปก็ตามใจเลยนะจ๊ะ